สวัสดีครับ Apple มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ เพราะอยู่ๆ ก็ปล่อย iOS 16.3 RC Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันเลย หลังจากที่คาดว่าเราน่าจะได้เห็นเบต้าไปอีกหลายเวอร์ชัน แต่ตอนนี้เบต้าสุดท้ายมาแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรเลื่อนสัปดาห์หน้าตัวเต็มก็น่าจะมาแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.3 RC มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 16.3 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ ที่สนใจจะติดตั้ง iOS 16.3 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูคลิปวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.3 Beta สอง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.3 Beta สาม บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียว ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นนิดๆ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตแบบไวทันใจนี้ ผลลัพธ์ในเบต้าสุดท้ายจะเป็นยังไง ไปชมผลลัพธ์การทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS 16.3 RC ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเฉยเลยครับ โดยใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง ใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบ แล้วไปลุ้นตัวเต็มกันครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสาม RC บน iPhone สิบสี่ Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมยังไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ รอดูผลลัพธ์ของตัวเต็มแล้วค่อยอัปเดตจะดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ